เต้ยจรินทร์พรอวดบ้านหลังใหม่ที่เขาใหญ่พร้อมแจกเลขเด็ดเป็นนางเอกสาวที่น่ารักไม่เปลี่ยนจริงๆค่ะสำหรับสาวเต้ยจรินทร์พรที่ก่อนหน้านี้เจ้าตัวได้ตัดสินใจซื้อบ้านที่เขาใหญ่แล้วนำมารีโนเวทใหม่โดยเต้ยยังมักจะออกมาอัปเดตบ้านหลังนี้ให้แฟนๆได้เห็นกันอยู่ตลอดจนกระทั่งเธอได้ย้ายเข้าบ้านหลังนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วล่าสุดเต้ยได้ออกมาเผยภาพมุมต่างๆของบ้านที่สวยลงตัวทุกมุมพร้อมลงแคปชั่นว่า some update บ้านเราน่ารักไหมฮิฮิ at บ้าน สี่สองเก้า นอกจากนี้เตยยังเผยภาพกระดาษจดตัวเลข เจ็ดสี่คูณสองหนึ่งห้า และ เจ็ดหกคูณสองสี่หก ที่น่าจะเป็นขนาดของเฟอร์นิเจอร์ทำเอาคอหวยฮือฮากันไม่เบาเลยบ้านหลังใหม่น่าอยู่มากวิวสวยมาก